นะ หกล้านบาท หนูซื้อสินค้าไปกินกี่ชิ้นบอกเพื่อนๆดูสิ
ตอนนั้นหนูซื้อแค่สองชิ้นนะคะบอส
ซื้อสองชิ้นได้ไปหกล้านบาทอ่ะ
<laughs> รอบเดียวค่ะ
ถ้าคุณคิดเยอะคุณก็ไม่ต้องซื้อเข้าใจไหม
ค่ะ
นะ เพราะว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยสามพันบาทมันไม่งอกเงยขึ้นมาหรอกถ้าคุณไม่มีธุรกิจ ถูกป่ะอ่ะน้องโบหมุนให้เพื่อนๆดูหน่อยวันนี้ถอนตังค์ไหมลูก
อ่าวันนี้วันอะไรถอกอะมีเท่าไหร่ไม่รู้หนูถอกก็ได้ค่ะ
อ่ะหมุนกล้องเนี่ยหมุนกล้องนะ อ่ะหมุนกล้องน้องโบเนี่ยไม่เคยทำธุรกิจเลยนะแล้วก็มาอยู่ที่นี่ซื้อสินค้าอะไรไปกินสองชิ้นลูกอ่ะดู
ไม่แถวไม่ ไม่แถวครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะอ่ะดูนี
แล้ว
่
หกล้านกว่าค่ะหกล้านสองแล้วค่ะบอส
หก ล้านสองน้องโบมีรูปสมัยก่อนให้เพื่อนๆดูไหมรูปสมัยก่อนนะ เนี่ย
มีค่ะ
รูปสมัยก่อนที่โบซื้อของไปกินเท่าไหร่สองล้านไอ้สองไม่ใช่ซื้อของไปกินเท่าไหร่สองชิ้นถูกป่ะ
สองชิ้นค่ะสองชิ้นค่ะตอนนั้น
นะ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวอ่ะทีนี้
ใช่ค่ะ
ได้ไป หกล้านบาทพี่อยากจะถาม ฝนหน่อยว่ารู้สึกยังไงเพราะว่าวันแรกที่หนูมาหนูไม่ได้เชื่อพี่หรอกหนูไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อ
ถูกปะล่ะ
ใช่ค่ะไม่เชื่อแล้วก็หนูฟังก็ไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ
และตอนนี้อยู่มาสองปี อ่ะฟังไม่รู้เรื่องเพราะหนูเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหนลูก
เป็นคนที่
เป็นคน
พม่าเป็นคนพม่าค่ะไฟไม่
เป็นคนพม่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่เชื่อว่าชีวิตหนูดีขึ้นในระยะเวลาสองปีที่อยู่กับพี่อยากจะพูดอะไร
หนูไง ถ้าหนูขี้หนูหนูย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วหนูเห็นแล้วหนูถ้าหนูไม่ตัดสินใจนะวันนี้หนูไม่มาถึงวันนี้ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะหนูก็ถ้าตอนนั้น
อืมหกล้านมันเยอะนะหนูมันเยอะมากนะ
เย อะมากค่ะผมรู้เลยเพราะว่าหนูซื้อได้ทุกอย่างหนูซื้อบ้านให้แม่ด้วยซื้อที่ดีให้แม่ด้วยโอ้ยคงรู้ค่ะหนูได้อยู่คอนโดนะคะตอนนี้หนูไม่ใช่หนูอยู่เข้าแค่เหมือนเมื่อก่อนนะคะได้อยู่คอนโดด้วย
อืม อ่าฮะ
เฮ้ย
ครับ
ใช่ค่ะบอสหนูต้องขอบคุณระบบนี้มากๆขอบคุณบอสคุณผามากนะคะ หนูชีวิตหนูเปลี่ยนไป
เดี๋ยว มันเพิ่งเริ่มโบ พี่อยากจะบอกว่าเงินที่มึงได้คือเศษตังค์ถ้ามึงไม่เลิกก่อน
ค่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งมียอดดาวน์โหลดเท่านี้เข้าใจไหมโบ
ใช่ค่ะ ใช่
มึงจะได้สามสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านถ้ามึงยังอยู่มึงทุกคนฟังคำเอาไว้นะคุณจะเห็นหลายๆคนที่นี่รายได้สิบยี่สิบล้านสามสิบล้านแน่นอนเพราะว่า Droprich มันเพิ่งเปิด และมันเพิ่งมียอดดาวน์โหลดสองล้านและมีคนทำแค่นิดๆหน่อยๆแต่มันจะมีลาวพม่ากัมพูชาเดี๋ยวต้องไปเวียดนามถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนมองออกจะตื่นเต้น เพราะว่าโมเดลของเราไม่ได้เป็นโมเดลที่จะให้ทุกคนมาซื้อสินค้าอย่างน้องฝนเนี่ยน้องโบดูว่าซื้อสินค้าไปสองชิ้นแต่มาช่วย Droprich สร้างยอดดาวน์โหลดบอกเพื่อนๆหน่อยทุกวันนี้เนี่ยหนูก็ใช้ระบบแค่มียอดดาวน์โหลดแล้วก็ดึงเข้ากลุ่มเดียวถูกป่ะแทบจะไม่ต้องคุยเองเลย
ใช่ค่ะ ง่ายมาก ใช่ค่ะหนูไม่ได้คุยนะคะหนูแค่ดื่มข้าวคูอย่างเดียวค่ะและอยู่ดีลูกค้าช้อปปิ้งเองนะคะเงินได้มาส่วนลูกค้าเงินได้มาอันนี้หนูไม่รู้เพราะว่าใครซื้อมาเพราะว่าเราแค่
อ่าฮะ เราก็ไม่รู้
สร้างลูกค้าใช่ค่ะสร้างลูกค้าเสร็จแล้วก็แค่เข้ากลุ่มเฉยๆค่ะทุกคนง่ายมากง่ายมากเพราะว่าใช้ระบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า อืม อ่าฮะ
คุย
อยากจะให้น้องโบบอกเพื่อนๆหน่อยทำไมถึงต้องซื้อสองชิ้นเพราะว่าอะไร โอ้ยคุ้มเกิน
เพราะว่าหนูอยากขึ้นหนูอยากขึ้นแต่แบบ บี โอ ไว
อ่า
ถ้าเป็นแต่ บี โอ นี่ได้เดือนสองล้านสองแสนเดือนละสองแสนคือหนูอยากเป็น บีโอ
อ่ะ
ไวก็เลยซื้อค่ะ
อยากเป็น บี โอ โอเคเพราะฉะนั้นอยากจะ บอกอะไรเพื่อนๆไหมสำหรับคนที่กำลังมาที่กำลังท้อกับชีวิตเพราะว่า ตอนที่โบมาฟังวันแรกโบมีตังค์เท่าไหร่มีตังค์เท่าไหร่ลูก
ไม่มี หนูไม่มีหนู
ไม่มี อ่ะแล้วหนูไปเอาตังค์มาจากไหนหนูไปเอาตังค์มาจากไหน
หนูหนูพูดความจริงค่ะ หนูยืม ยืมเพื่อหมาค่ะ อันนี้หนูพูดความจริงค่ะหนูยืมเพื่อหมาทั้งหมดเลย
อย่าลืม กลับอย่าลืม ลืมอย่าลืมกลับไปขอบคุณเขานะ ที่เขาให้ตังค์หนูวันนั้น
ค่ะ ใช่วันนั้นถ้าหนูไม่ให้มา
เข้าใจใช่ไหม
ใช่ค่ะบอส
อืมโอเค